ขับรถตรงมาจากนครนายกนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ สีเขียวชอุ่มชอุ่มมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิก้ามิก้ามิก้าโทษที มิก้ามิก้าแวะร้านมิก้าเลยแล้วกัน
ลองกาแฟนั้นแบบไม่ใส่นมข้างบนไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะแต่ลูกค้าจะกินได้ไหม
เหรองั้นไม่ลองดีกว่า เอาอเมริกาโน่ดีกว่า นี่เวลาขี่ motorcycle เที่ยวมันดีตรงนี้แหละครับ ผมได้เห็นวิวที่ไม่เคยเห็นครับ ได้ไปสถานที่ที่ไม่เคยไป แล้วก็สามารถจอดกินของที่ผมไม่เคยกินได้นะครับ ดูท้องฟ้าดิ แม่งทริปสู้ชีวิตจริงๆนะขากลับมาเนี่ยเหมือนรู้สึกกับว่าผมได้ขับรถไปเที่ยวไปชมวิวไป ได้เห็นอะไรใหม่ๆไป แล้วก็ได้อาบน้ำไปในเวลาเดียวกันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะฮะอยู่กับผมฟินมนัสนะครับ วันนี้ขออนุญาตเปิดกันแบบรีบๆร้อนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ร้อนเลยนะฮะตัวชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะครับ ดูจากหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ สะเก็ดน้ำเต็มไปหมดเลย ผมขับรถตรงมาจากนครนายกนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ สีเขียวชอุ่มชอุ่มมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ระหว่างทางจากนครนายกวิ่งตรงมุ่งหน้าสู่ปทุมธานีแล้วก็เข้ากรุงเทพนะครับ แต่พอวิ่งมาได้สักพักนะฮะ โอ้โห ฝนตกเละเทะเลยครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย นะฮะ มาถ่ายอยู่ในย่านชุมชนแถวแถวปทุมธานีแล้วนะครับ ไม่ไหวจริงๆ ถ่ายลากมาไม่ไหวนะแบบโหฝนตกหนักมาก ตอนนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่แถวแถวในย่านชุมชนปทุมธานีนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีวิวดีๆ บรรยากาศดีๆ ให้ทุกคนได้ดูกันหรือเปล่านะครับ ถนนมิตรไมตรีนี่ผมก็ไม่เคยวิ่งเลยนะ พอดีผมขับลุยฝนมาใช่ไหมแล้วก็ผมก็ search Google นะครับว่าเซเว่นใกล้ฉันมันก็เลยพาผมมาที่นี่นะครับ ซึ่งไม่ใกล้เลยนะ search ว่าเซเว่นใกล้ฉันแต่พวกลากมาแบบโอ้หลายสิบโลเลยนะครับกว่าจะมาถึงเซเว่นตรงนี้นะครับ เพราะว่าในตัวผมเนี่ยตอนนี้มีกล้องเยอะมาก กล้องใหญ่ผมแบกกล้องใหญ่ใส่กระเป๋ามาด้วยนะครับ กระเป๋าคาดอกก็เลยแบบ แวะซื้อเสื้อกันฝนนิดนึง กันเหนียวไว้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวทริปนี้จะเป็นทริปที่ครึ่งแสน <laughs> กล้องพัง โหเนื้อวัว แหมเห็นรายชื่อเมนูอาหารแล้วก็แอบ อยากกินเหมือนกันนะ ก็จากตรงนี้มุ่งหน้าสู่กรุงเทพนะครับ กลับบ้านผมก็น่าจะประมาณสัก ชั่วโมง โอ้สุเหร่าอะไรสวยจังมัสยิดโอ้โหใหญ่มาก เอ๊หรือว่าผมจะไปหาคาเฟ่แวะกินกาแฟสักแก้วก่อนดี เพราะว่า โหถนนเปียกมากอ่ะ ขับเร็วไม่ได้เลย ไม่คุ้นทางด้วยนะ ไม่คุ้นทางด้วยแล้วถนนเปียกมากลื่นมากนะเป็นยางมะตอยเนี่ยผมเอาขาลากที่พื้นแบบ ลื่นปริ๊ดนะฮะลื่นปริ๊ด ชีวิตอนาถาแท้ ไม่คิดว่าฝนจะตกนะวันนี้ อุตส่าห์ออกมาขี่แบบชิลๆนะครับดันฝนตก เส้นนี้คาเฟ่เยอะเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวหาคาเฟ่ แวะทานกาแฟสักครู่ดีกว่าถ้าเจอนะถ้าเจอ บึงแตงโมโอ้โหเนี่ยดูดิบรรยากาศแบบนี้โคตรน่าแวะถ่ายรูปเลยแต่กลัวฝนจะตก ตกมาอีกนี่แย่เลยนะ มีร้านกาแฟไหมเนี่ย ขับอยู่แค่นี้ขับอยู่ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับเร็วไม่ได้ลื่นมาก พื้นลื่นจริงๆนะครับลื่นแบบลื่นปิดเลยนะครับ นั่นแน่ฝนเริ่มลงอีกแล้วเริ่มลงอีกแล้ว หาคาเฟ่ก็ได้ถ้าผ่านคาเฟ่ไหนเดี๋ยวแวะเลย คาเฟ่จ้าโอ้โหเปิดชิวหน้าก็ไม่ได้ น้ำกระเด็น ไม่รู้น้ำจากพื้นหรือว่าน้ำจากท้องฟ้า ดูตอนที่เราไม่แวะคาเฟ่นะดันมีคาเฟ่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมิก้ามิก้ามิก้าโทษที มิก้ามิก้าแวะร้านมิก้าเลยแล้วกันมิก้ามีกาแฟปะวะ จอดนี่ได้ปะเนี่ย ไปแวะร้านมิก้าดีกว่า หากาแฟกินสักแก้ว หากาแฟกินสักแก้วขนมหวานจับคู่ แวะกินกาแฟสักแก้วสวัสดีครับพี่ไม่ต้องตกใจนะครับผมวิ่งผิดทางนะฮะ แวะกาแฟดีกว่ากาแฟเวียดนามมิก้า ฮึบ ไอเชี่ยโอ้โหรถกูหนักขนาดนี้เลยเหรอ มีภาษาต่างชาติด้วย ขออนุญาตจอดสักครู่ ชึบชึบชึบ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยพื้นลาด อันนี้เรียกว่าเป็น vlog สู้ชีวิตนะครับ หาเรื่องหาเรื่องหางานอยู่ดีไม่ว่าดีขับออกมา ต่างจังหวัดในวันที่ฝนตก หางานแต่ว่าเรื่องหางาน โอ้โห ซื้อกาแฟกินดีกว่า แวะกินกาแฟจากน้อย โห มีที่ให้นั่งปะเนี่ย มีที่ให้นั่งด้วย สำหรับกลุ่มครับเอา เวียดนามไอซ์เวียดนามไอซ์นี่ทำเป็นไม่ใส่น้ำตาลเลยได้ปะ
มันมีนมด้วยนะสิ
อ๋อเหรอ งั้นผมก็ได้แค่ black ใช่ปะ งั้นเอาอเมริกาโน่เย็นครับอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยครับ ข้างใน
แต่ถ้าลองกาแฟนั้นแบบไม่ใส่นมข้างบนไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะแต่ลูกค้าจะกินได้ไหม
เหรองั้นไม่ลองดีกว่าเอาอเมริกาโน่ดีกว่า <laughs> แถวนี้ผมสามารถเข้าห้องน้ำตรงไหนได้บ้างไหมอะ ใช่ ไม่น่ามีเนาะถ้าไม่มีไม่เป็นไรขอบคุณครับ หนีฝนมาดูพื้นยังเปียกเลย รอพื้นแห้งก่อน โหดูโม่งเมิ่งไม่ทันได้ใส่ติดอยู่ที่คอนะฮะ ไม่ได้ใส่โม่งเลยเพราะหนีฝนมา อ่ะ ฮู้ แต่ขอถอดหมวกถอดแว่นก่อน โอ้โห เช็ดกล้องก่อนแล้วกันนะ
A few minutes later.
โอเคไปกินเสร็จแล้ว แม่งกาแฟหนึ่งแก้วแบบ กินความเร็วแสงมาก60 บาทกินหมดภายใน3 นาที โอ้ยข้างหลังลื่น60 บาทใน2 นาทีจ้า3 นาทีก็กันให้3 นาทีก็ได้ เฮ้ยชึบ ชึบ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 บิสมิลลาห์ ไปกันต่อไปกันต่อนะครับเดี๋ยวฝนจะตกลงมาใหม่ ฮึบ ถนนเริ่มเปียกน้อยลงละ ถนนเริ่มเปียกน้อยลง น่าจะพอทำความเร็วได้นะครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าตรงยาวๆกลับ กรุงเทพมหานครนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมุ่งหน้าได้ยาวขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าภาพจะสวยได้แค่ไหนนะครับเพราะว่า เลนที่เช็ดมาตอนนี้เละไปด้วยน้ำฝนนะครับแต่ก็เมื่อกี้เช็ดใหม่อีกรอบแล้วล่ะ ปรับกระจกก่อนปรับกระจกก่อนตาบโอเค บาย เวลาขับมาในถนนที่เราไม่เคยขับมาก่อนนี่มันก็รู้สึกดีไปอีกแบบนะแบบมันมีอะไรให้แวะมีอะไรให้เจาะแจ๊ะอะไรได้เยอะดีนะครับแล้วก็มีผู้มีคนให้เราแวะทักทายโหร้านอาหาร เหมือนหิวเหมือนหิวตอนเนี้ย หวังโต โอ้ ชื่อสะพานใครเป็นคนคิดเนี่ย น่าจะเป็นชื่อคลองนะ โหลงเนื้ออะไรเยอะแยะเลยว่ะแถวนี้น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ยังอยู่ในเขตปทุมธานีเนาะ โอเคเฮ้ยตรงนี้ถนนเริ่มแห้งแล้ว โหเดี๋ยวปวดหัวแน่เลยเมื่อกี้กาแฟสั่งมาแก้วหนึ่งเนี่ย60 บาทกระดกกรึบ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 หมดอย่างไว กินไวๆแล้วไปกันต่อ เฮ้ยมุ่งหน้ามีนบุรีแล้วไม่น่าไกลแล้ว ไม่น่าไกลแล้วไม่น่าไกลแล้ว มุ่งหน้ามีนบุรี โอ้ เวลาถนนแบบเนี้ยคือเวลาฝนตกไปเลยนะครับมันยังไม่น่ากลัวเท่าถนนที่เป็นแบบอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบ เหมือนเราวิ่งอยู่บนฟิล์มติดโทรศัพท์อะนึกออกว่ามันจะลื่นอะมันเป็นแบบ น้ำน้อยๆปอแปะปอแปะอะไรเงี้ย ให้ตกให้ฉ่ำไปเลยนะยังลื่นน้อยกว่านี้นะครับอันนี้คือแบบโห ลื่นดีนักแล ฮะ อ๋อตกใจหมด เห็น เฮ้ยอุ้ยแดดเริ่มมาโอ้แดดจ๋ามาหาพี่เถอะ จริง บอกเลยนะครับตากฝนนี่ ตากแดดไม่ลำบากใจเท่าตากฝนครับขับมอไซค์เนี่ยผมบอกเลย สำหรับผมนะสำหรับผมเพราะว่าผมแบกกล้องหลายตัวนะครับบางตัวก็ไม่กันน้ำนะฮะก็เลยจะ ลำบากนิดนึง โอเคตรงนี้ถนนเริ่มแห้ง พอจะทำความเร็วได้ ไม่เคยวิ่งเส้นนี้เลยนะผมดูใน Google Map เมื่อกี้นะครับมันบอกว่าวิ่งตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่ผมต้องการได้เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโผล่ตรงไหนนะครับไม่เคยวิ่งเส้นนี้ปกติจะวิ่งเส้นนครนายกลำลูกกาบ้างนครรังสิตนครนายกบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้มาถนนอะไรไม่รู้มิตรไมตรี อ๋อมิตรไมตรีนี่น่าจะเป็นมิตรไมตรีหนองจอก ลมแรงมาก ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนที่ดูคลิปก็อาจจะเต็มไปด้วยเสียงลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าลมแรงมากจริงๆตีตัวตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย วู้ฮู้ดูวิวนั่นสิจ๊ะ โอ้แถวนี้สุเหร่าเยอะฮะ มัสยิดเยอะมากเลยแถวนี้ โอ้แดดเริ่มออกไม่ได้ใส่โม่งด้วยไม่ได้ใส่โม่งคลุมคอด้วยเดี๋ยวคอโดนแดดเผา นี่เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวมันดีตรงนี้แหละครับผมได้เห็นวิวที่ไม่เคยเห็นครับได้ไปสถานที่ที่ไม่เคยไปแล้วก็สามารถจอดกินของที่ผมไม่เคยกินได้นะครับถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยผมลำบากใจในการจอดซื้อของมากเลยนะ โอ้ยถนนตรงนี้เปียกแล้วเนี่ยใจคอไม่ค่อยดีเลย ดูดิฝั่งนู้นแบบเปียกฉ่ำมากอ่ะ โหเนี่ยลื่นมากเลยเวลามีพื้นที่แบบ เปียกแบบ จ๊อแจ๊ะจ๊อแจ๊ะแบบเนี้ย ลื่นมากเลยอ่ะ ขากลับสงสัยจะได้ขับแบบ นี้แหละความเร็ว60ตลอดทางนะครับ อยากซัดจริงๆเลย ไปกันต่อไปกันต่อ ถนนเส้นนี้น่าขี่ดีนะเดี๋ยวไว้รอบหน้าผมมานครนายกหนองจอกก็ถ้าไม่ได้อยากจะใช้ความเร็วมากๆก็ ขี่มาในนี้ก็ดีเหมือนกันคาเฟ่เยอะร้านอาหารเยอะนะครับ เอาอีกแล้วมืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเอาใจไม่ถูกแล้วเนี่ย เอาแวะก่อนแวะก่อนปวดฉี่มากไม่ไหวแล้วทริปนี้ผมสู้ชีวิตมากเลยนะครับขับไปแวะไปขับไปแวะไปนะเฮ้ยชึบโอ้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 โหแม่งลื่นกระทั่งพื้นปั๊มชีวิต ไม่ได้เติมครับพี่ไม่ต้องลุกมานะ ผมแค่ปวดฉี่เฉยๆห้องน้ำอยู่ไหน เจอแล้วห้องน้ำ ห้องน้ำจะได้ยินไหมว่าเสียงใคร จิฟฟี่จิฟฟี่ เฮ้ยทุกคน Google มันพูดกับผมว่าอะไรรู้ป่ะ เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกจิฟฟี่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 สาขาสุวินทวงศ์ทางด้านซ้ายไปยังถนนสุวินทวงศ์ แล้วแกจะพูดคำว่าจิฟฟี่ซ้ำๆทำไมวะ ขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่นะครับ ปวดฉี่มาก โอเคครับก็ตอนนี้เราแวะดื่มน้ำปัสสาวะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อนะฮะดูท้องฟ้าดิ แม่งทริปสู้ชีวิตจริงๆนะขากลับมาเนี่ย เฮ้ยรถใครว่าสวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าสวยกว่านี้อีก เดือนหน้าไปแต่งแล้วโอ้โหขายไม่ได้ราคาแต่งไปดิโอ้โหเละอย่างเละเลยรถทริปนี้ผมดับเครื่องไปกี่ครั้งแล้วน่ะนี่น่าจะครั้งที่3แล้วป่ะ แวะหลายที่จังเลยเดี๋ยวแวะกินข้าวอีกสักที่ดีไหม โอ้โหฝนตกจังโอ้น้ำมันก็จะหมด เดี๋ยวค่อยเติมแล้วกัน อยากกลับบ้านแล้ว ถึงบ้านก็ค่อยเติมน่าจะพออยู่แหละขีดนึง เก๋แค่30-40 โลจิบจิบ นี่ถ้าไม่ติดว่ามีธุระต่อนั่งกับอเมซอนไปแล้วเนี่ย ไปไปไป เฮ้ยที่จอดรถตรงนี้เฟี้ยวดีฮะนี่เขาจอดหรือเติมน้ำมันเนี่ย อ๋อห้าม มันห้ามเติมอยู่แล้วตรงนี้โอเค ไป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 จากตรงนี้ก็อีกน่าจะสักแค่40 โล 30-40 โลก็น่าจะถึงคอนโดแล้ว นะแจ๊ะสแปะแปะ โหลื่นมากทริปสู้ชีวิตสุดๆแดดร้อนไม่ว่าขับไกลไม่ว่าแต่เจอฝนนี่ คือเย่ๆมากเลยนะ เป็นทริปสู้ชีวิตที่ดีนะครับเหมือนรู้สึกกับว่าผมได้ขับรถไปเที่ยวไปชมวิวไป ได้เห็นอะไรใหม่ๆไปแล้วก็ได้อาบน้ำไปในเวลาเดียวกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงที่หมายของเราแล้วนะครับโห โคตรสู้ชีวิต ขับลุยฝนหลบไปหลบมาลุยไปลุยมา โอเคก็เดี๋ยวใกล้ถึงที่หมายของผมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกด like กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรที่เป็นสาระก็ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนมีสาระนะจริง ๆ แล้วนะ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเนาะเจอกันใหม่ สวัสดีครับ